ตายแบบนี้
โอ้ยายดอน
จะตายยังไงแล้วโอ้ย
ตายแล้วยายดอนตายแล้วทีนี้
ตายแล้ว
โอ้ยายดอน
ไม่มีใครมาตัดผมให้เลยนะดอนเลย
เออ อืม
แค่ตัดผมจะตายเหรอยายดอน
เออ จะตายยังไงอะตัดผม
โอ้ไม่ตายหรอกยายดอน
เออ จะตายไงน้องอาม
แต่ผม ผมก็ไม่รู้กันว่าเขาตายไง
มัน จะตายยังไงกินข้าวก็ตาย
คิด ใช่
กินข้าวก็ตาย
ก้มลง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 
เดินเดินก็จะตาย
เออผมยาวนี่นะปูไปในนี่แหละ
เหมือนป้าต้อยเลยอ่ะ
ตายนะไม่ตายนะ
เดี๋ยววันนี้ ลูกสาวเนาะลูกสาวจะมารับไป ตรวจตานะ
หรอ
เออไปตรวจตา
โอ้
ตัดให้มันดูดีหน่อยผมมันยาวลุงลัง
ผมไม่เป็นไรนะมันไม่ตายหรอกนะยายดอน ไม่ตายหรอกนะ ไม่เป็นไรเอาออก
ผมยาวลุงลังเงยหน้าเงยหน้าอย่าก้ม
เงยหน้ายายดอนเงยหน้า
เงยหน้าให้ดีเออเออเออ
ไม่ตายหรอกนะยายดอน
ไม่ตายหรอกหูหลับหูหลับตายอย่าเลยเว้ย
ยายดอนไม่ตายหรอกนะทนไว้ไม่ตายหรอก
ไม่ตาย
เจ็บไหมยายดอน
ตัดผมมันตายที่ไหนแล้ว
เจ็บไหม ยายดอนเจ็บไหม
แม่ตัดผมตายร้าน
ยายดอนเจ็บไหม
ตัดผมก็ไม่ต้อง
ยายดอน
ได้เงินกันแล้ว ช่างเขาอายกล้องยังไงก็ให้เห็นอยู่ดีอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะยายดอน
ไม่ต้องอายแล้วช่างเนี้ย
ไม่ตายหรอกนะ
ไม่ต้องอายกล้อง
เดี๋ยวไปตรวจสายตา
ช่างที่นี่เราเยอะ
เดี๋ยวแต่ง
แต่ละคนว่างไม่ว่างก็ผัดกันไป
เดี๋ยวไป
ป๋าช่วยหน่อยช่วยหน่อยป๋าช่วยหน่อย เออเนี่ยลุงก็เด็กทำอะไรอ่ะฮะ
เดี๋ยวไปตรวจสายตาเดี๋ยวแต่งตัวให้สวยเลยนะ
ตัด วันนี้ลูกพาไปเรื่องตานะคะ พาไปโรงพยาบาลเกี่ยวกับตาหน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวแต่งตัวให้สวยเลยเนี่ย
แกก็มองไม่ค่อยจะเห็นแล้ว ตัดให้สั้นนิดนึงผมยาวมากเลย
อยู่เฉยๆจ้า
ทีนี้เวลาเราไม่มีช่างไม่มีเวลาไม่ใช่เราไม่มีเวลาช่างไม่มีเวลา
ผมยาวเหมือนป้าต้อยเลย
รอช่างว่างก่อน น้องอามจะเอาไหมให้ ประยงตัดให้ไหมอามจะเอาอีกรอบไหม
ให้ ผมยังสั้นอยู่เลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมให้ช่างเอเชีย
เออ
ที่ มาจากเอเชีย
อ๋อมันใจช่างโยชาโคอย่างเดียว
ใช่แล้ว
ไม่ช่างอื่นตัดไม่ได้แล้วไง
ใช่ครับผม
โอ้โห
ช่างโอ้เขาเป็น่ช่างมืออาชีพเลยนะ
นี ไม่ตายเลยแม่ตัดแล้วผมไม่สวย
แม่เจ็บไหม ผมไม่
หลับตาสิแหมหลับตาหน่อยหลับตาหน่อยจะได้สวยๆ
ตายหรอกนะ หลับตาหน่อย
เนี่ยผมมันยาวเนี่ยฟูเลยแต่ไปตัดไปหลายครั้งแล้วนะป้าแต่นี่ว่า
ใช่
อันนี้ให้เขาหน่อยทิ้งเออ
ปล่อยไว้ก็ยาว ตัดหน่อยให้มันสั้น
หัวได้ยาวมันหนาด้วย
ผมหนา
ผมก็หนาดกนะป้าเนาะ
ผมหนามากเลย
หนาดกอ่ะ
ไม่ตายหรอกนะ
บายนี่
ไม่ตายเนี่ย
สั้นนิดนึงให้ผมสั้นๆหน่อย
ทนหน่อยทนหน่อย
ไม่ตายเดี๋ยวตัดให้สวยไง
ไม่ตายนะทนหน่อยทนหน่อย
ผมสั้นหน่อย สั้นนิดนึง ให้สวยๆเนี่ยได้งามๆผู้บอ
เนี่ย เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วนะเบาหัวเลยอ่ะ
เออจะได้งามๆนี่
เบาหัวเลยอ่ะตัด โอ้ย ไม่ตายนะทนหน่อย
ยาวเกินยาวโพดแล้วผมก็หนาด้วยเนาะ เพราะคราวก่อนก็
แข้งหน่อยนึงแข้งหน่อยนึง
โอ้ไม่ดี
แข้งหน่อยแข้งหน่อยยายดอน
เออแข้งหัวหน่อยนึง
แพงนิดนึง
แข้งหน่อย
และ
เออ
นี่เรียก
เออ
ผมก็หนามากเลย
อย่างนี้แหละ
ใจจำเป็นนั่นเนี่ยแต่ใจจำเป็นนั่นเนี่ย
ดกและหนาด้วยนะขนาดว่าเป็นสูงอายุเลยเนาะยังผมดกหนาบางคนเนี่ยโอ้โหผมบางบางเบาแต่แกนี่ผมหนานะดกด้วย
ใช่
อืม
หนาและดกมากเลยอ่ะ
แทงหัวดิ
ตะแคงดีเดี๋ยวตอนตะแคงดี อยู่เฉยๆนะเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดให้สวยด้วยเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหูหาย
ใช่
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
ระวังนะ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไม่ต้องคางไม่ต้องคาง
อยู่เฉยๆ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ตัดผมก็อยู่นี่
จะสวยเลย
ไม่งั้นหูหายนะยายดอน
เห็นไหมเนี่ย สวยเลย นะ
แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวยเลย
เออ
ไปโรงพยาบาล
อาบน้ำแต่งตัวสวย
ใช่ไปตรวจสายตา
ผ้าถุงก็มีใหม่ๆอยู่แล้วนะพี่ซีก็ส่งมาให้
ใช่
ใส่อยู่ใส่อยู่
ฝีมือท่านนี่ไหม เอ้ย ทำแต่นามาตัดดีมั้ง
ไปแต่งตัวให้สวยเลย
ช่างอยู่นี่เด้อบอกไม่คุยเฉยๆ
ครับ เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
ที่นี่เราช่างเยอะแต่ที่ช่วงนี้ช่างไม่ว่างไง
โอ้ยอยู่เฉยๆนะพาไปอาบน้ำอยู่เฉยๆ
โอเคโอเค
อาบน้ำแต่งตัวสวย
วันตัดไปพรุ่งนี้ตัดพรุ่งนี้ดีมั้งเนาะ
เห็นนะ
มาตัดเลย
เอา
เนี่ย
โอ้
มือนี่วะ
ตัดอย่างเงี้ยแหละ
ยจะโดนมันอีกจะจม
ฮะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ดิ
เอาวันนี้เลยบ่
ได้เลย
ๆแล้วแต่
โอ้เดี๋ยว
ถามช่างเขาเอา
โอ้
จะพาไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเขาฉี่เนาะนิดเดียว
เบาหัวเลย
เออ
อาบน้ำนิดเดียว
เฮ้ย
หน้าตาเก๋
เพราะผมยาว
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ใกล้ตัด
ใช่ดิการป้าการงานก็ผมยาว
ครับ
ตัดไปเลย
ตัดสั้นไปไว้ก่อน2 เดือนจะได้ตัด
เออ ที่นี่เราอ่ะ
อยู่นี่เฉยๆเห็นไม่พูดนึกว่าไม่อยู่บ้าน
ต้อง
ไม่ตายนะ
วางที่เฉย
รอช่างไง
ไม่ตายทนหน่อยทนหน่อย
ช่างเราไม่ค่อยว่าง ยุ่งงาน หลายจุดต้องรอว่างก่อน
โอ้
แต่ FC ก็ถามอยู่เราก็ผมยาวเราก็รู้ผมยาวแต่ต้องหาเวลา นิดนึง
ไม่ตายนะทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย
จะตายตรงไหนแล้วตัดผมน่ะเนาะโอ้ยเนาะ เห็นไหมดูสั้นดีแล้วไม่งั้นโอ้โห อย่างกำลังนกเลย
ใช่ดิ
ปูอย่างกำลังนกเลยอ่ะ
เป็นคอหน่อยนึง
เอียงเอียงเอียงเออเหมือนรังนกไปเลยอ่ะเพราะผมแกหนาด้วยแหละ
นกมาเกาะหัวแล้วอ่ะ
ได้สวยๆ
โอ้
ได้ไม่ลุงลัง
สวยสวย
อยู่เฉยๆดิ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าร้องอย่าร้องอย่า
ไม่เป็นไรนะ
ได้อะไรเลยร้องโอ๊ยโอ๊ยอันนี้
ร้อง อย่าร้องดิ
เอาหูไว้นะเอาหูไว้เดี๋ยวเอาหูออกข้างนึง
เขาตัดผมไม่ได้ตัดหูเลยดอน
เขาตัดผมไม่ได้ตัดหู
จำไม่ได้นานแล้ว
ฉันก็รอช่างไม่พิการเขามือเจ็บไง
ทนหน่อยดอนทนหน่อย
โดนยางมะละกอเขามือเจ็บ ก็รอช่างว่าเดี๋ยวเราเอาพี่ลุงไว้อ่ะพี่ลุงบอก
เจ้านี่เจ้ามันเปิด เปิดดู YouTube อ่ะ มันจะเป็น
พอเห็นพอตัดได้แล้วว่าเดี๋ยวได้มี
คือทำได้ละ
หัด มันทำอ่ะเดี๋ยวมันก็ชินอ่ะพี่ลุง
ไม่ตายหรอกนะทนหน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ถ้าพี่ลุงตั้งใจอยากทำอ่ะ
ก็เสร็จแล้วน่ะทนหน่อยทนหน่อย
พี่ย่านพูดง่ายคนทำไม่ทำ
ไม่ใช่เห็นพี่ลุงทำได้ไงคราวนั้นไงก็ถึงบอกว่า
เฮ้ยมันต้องเปิดดู YouTube อ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
ให้สั้นหน่อยนึง
ต้องเปิดเห็นไหม
เนี่ยไม่ดูดีเนี่ยมาตัดผมสั้นไม่งั้นโอ้โห ฟูไปไอ้นี่เลย
ตายดิผม
ไม่ตาย
ไม่ตายหรอก
ตัดผมตายที่ไหนเล่า โอ้ยเนาะ กลัวตายเหรอ
ผมยังตัดผมเนี่ย
ไม่ตายตัดผมไม่ตายหรอก
เออ
ใจไหมเขาไม่ได้ไปตัดหูตัดหน้าตัดหัวออกที่ไหนเราไม่ได้ตาย ตัดหูก็ไม่ตายหรอก <laughs>
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าบ่นนะเดี๋ยวไม่รอนะ
อยู่เฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉย
เอาป่าหมดแล้ว
หลับตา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 
หลับตาหลับตาผมสั้น ผมมันสั้นมันก็เลยปิ้ว หลับตานะหลับตาหลับตา
ทนหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่ตายหรอกนะ
นะน้องอามให้กำลังใจเห็นเปล่าเนี่ย มีหลานให้กำลังใจด้วยยายดอน
โหแม่หล่อขึ้นเยอะ
ได้สวยๆนะ
ว่า
แม่หล่อขึ้นเยอะ สาวโบราณนั่นแหละ
ใช่
แค่ทรงสึกบางประจันนั่นแหละ
เนี่ยหน้าตาก็ให้เนอะ แบบหนัง
ทรงไอ้ทรงนางทาสแล้วป่ะเนี่ยก็ทรงนางทาสเนี่ย
โบราณโบราณอ่ะ
ทรงนางทาส
ว่า เท่เลย
บางประจันแล้วก็ต้องเอาข้าวมาใส่แล้วก็ถือเนี่ย
เท่เลย
อันนี้ทรงอะไร
ว้า
ใช่เลย
ว้าเท่เลยอ่ะ
ดูทำหน้านะ ข้างหน้ามันฟูอ่ะป้า
ชาย
เนี่ย
เหมือนเป็นผู้ชายเลยเอาตัดผมอ่ะ
ฮะ เอ้ยเหมือนเล่นหนังบางระจันไง
เออ
ทรงโคราชไง
เออแบบนั้น สมัยย่าโมเราอย่างเงี้ยนะคนมีอายุเนาะ เหมือนป้านาคนหนึ่งป้านาเหมือนกันอ่ะเวลานี่จะเหมือนกันเลย
เออ โอ้
ใส่นี่แบบนี้
ไม่ตาย
ยังไง สั้นแล้วสวยเลยเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นไหมบอกแล้ว
ว่า
เห็นไหมผมยาวแล้วอยู่นี่เลยเก่งมะ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัว
อุ้ย อาบน้ำ
อ่า
เยี่ยมเลยเห็นไหม
เราจะถามหาช่างเลยช่างที่ไหน
บ้านเราช่างเยอะ สารพัดช่าง
ไม่พูดเฉยๆ
อ๋อ
ไม่แสดงตัวเฉย
เนี่ยมาดูสั้นดูดีหน่อย
ๆสวยนะจ๊ะเอาล่ะ
อันงั้นยาวฟูเลย
ใครจะพาไปอาบน้ำให้เนาะ
สั้น นี่สวยเลยเห็นป่ะ
พอแล้ว เสร็จแล้วจ้า
เยี่ยมเลยอ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
เสร็จแล้วเงยหน้ามองย่าดิ
เอาตัวต่อไป
ไหนอะเงยหน้าก่อนเร็ว ยายดอนเงยหน้ามองย่าก่อนแล้วค่อยปัด
เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
นี่เงยหน้ามองก่อนเร็ว
ไอ้ดอน
ยายดอนเงยหน้ามองย่าก่อนเร็ว
มาดอน
นี่เงยหน้ามองก่อน สวยอุ้ยสวย
อ้าวหวยนุ่ง
เดี๋ยวนะ
สวยสวย
เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวคุณกันตนาต่อ
อ๋อ
มาตัดแล้วดูดีเลยเห็นไหมเนี่ย
คนนี้เสียงดัง
ไม่งั้นก็ฟูยาวไปนี่เลย โอเคเยี่ยม
ขอบคุณจ้า